สวัสดีค่ะเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับทิพวัลย์เช่นเคยนะคะ วันนี้ทิพวัลย์มีสาระทางธุรกิจอยากที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับทางธุรกิจนะคะ ท่านไหนนะคะที่คิดอยากจะมีแบรนด์เป็นของตนเอง หรือว่ามีแบรนด์เป็นของตนเองแล้ว แต่ว่าอยากที่จะให้ธุรกิจของตนเองนั้นมันปังมันดังนะคะ สินค้าของตนเองนั้นเป็นที่รู้จัก ในตลาดโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งท่านจะต้องทำความเข้าใจในสี่ปัจจัยสำคัญนี้ก่อนนะคะ เรามาดูปัจจัยข้อแรกนั่นก็คือ การวิจัยการตลาด การวิจัยการตลาดนี้มีความสำคัญมากๆนะคะ เพราะเราจะต้องวิเคราะห์ลูกค้าก่อนว่าสินค้าที่เราผลิตนั้นนะคะ เราผลิตให้คนกลุ่มไหน อย่างเช่นเครื่องสำอางนะคะ ก็จะเป็นของผู้หญิงที่รักสวยรักงามนะคะ เราก็ต้องวิจัยด้วยนะคะว่าเราจะเลือกเจาะกลุ่ม ใครนะคะ ต่อมานะคะ ปัจจัยข้อที่สองนั่นก็คือ ต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆของสินค้า แน่นอนค่ะ การลงทุนก็ต้อง มี ค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านโรงงานนะคะ ด้านสถานที่ ด้าน สินค้านะคะ ซึ่งจะต้องมีการลงทุนในแต่ละด้านด้วย ด้านพนักงานนะคะ ซึ่งเราจะต้องคำนวณต้นทุน ค่าใช้จ่ายต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต่อมานะคะ ปัจจัยข้อที่สามนั่นก็คือการตั้งราคาขาย การตั้งราคาขายนี้มีความสำคัญมากๆ เพราะ ถ้าเรานะคะ ตั้งราคาขายไม่ เหมาะสม ต่อ สินค้าที่จำหน่ายอย่างเช่น แพงมากเกินไป ถูกมากเกินไปนะคะ ไม่ตรง กับ สิ่งที่เราลงทุนไปนะคะ ก็จะเกิดความขาดทุนได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง คิดตั้งราคา จำหน่ายให้เหมาะสมด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ปัจจัยข้อที่สี่คือช่องทางการจัดจำหน่าย เราจะต้องมีการวางแผนก่อนว่าเราจะจัดจำหน่ายในช่องทางไหน ปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีก้าวหน้า เราใช้เทคโนโลยี นะคะ ทางออนไลน์มาใช้ เป็นช่องทางในการจัดจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ไลน์ นะคะ YouTube นะคะ Instagram นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ทางออนไลน์ เราสามารถที่จะ หาช่องทางที่จะจัดจำหน่ายให้เข้าถึงลูกค้าให้ตรงเป้าได้นั่นเองนะคะ เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายต่อลูกค้ารวดเร็วและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวสนับสนุนนะคะในการสร้างแบรนด์ของเรานะคะ ให้แบรนด์ของเรานั้นเป็นที่รู้จัก ในกลุ่มคนที่เราต้องการจำหน่ายให้กับเขานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทิพวัลย์คิดว่านะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับ สี่ ปัจจัยในการสร้างแบรนด์ให้ธุรกิจปังนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะคะ ที่อยากจะสร้างแบรนด์เป็นของตนเอง อยากที่จะผลิตสินค้าอะไรก็ตามที่เป็นของตนเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาในเรื่องราว เรื่องนั้นให้เข้าใจลึกซึ้งก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัตินะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา ติดตามนะคะ และสามารถที่จะ กด subscribe และกดกระดิ่งได้ค่ะ